พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ไปที่ @hmq0599t หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ 10 อันดับพระเครื่องเมตตามหานิยม จะมีพระเครื่องอะไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ พระพุทโธน้อย แม่ชีบุญเรือน แม่ชีบุญเรือน โตงบุญเติม เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2437 บิดาชื่อยิ้มกินผกา มารดาชื่อนางสวนกินผกา แม่บุญชีเรือน เกิดที่คลองสามวา อำเภอมีนบุรี กรุงเทพ ต่อมานั้นได้ย้ายมาอยู่ที่ตำบลบางประกอก อำเภอราชบูรณะ จังหวัดธนบุรี วันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2470 แม่ชีบุญเรือนได้บวชเป็นแม่ชี และได้ฝึกวิปัสสนากรรมฐานที่วัดสัมพันธวงศ์กับท่านเจ้าอาวาสวัด ท่านเจ้าคุณพระมหาราชมังคลาจารย์ คุณแม่บุญเรือนโต่งบุญเติม อุบาสิกาผู้ทรงศีล ผู้สร้างตำนาน พระพุทโธน้อยอันโด่งดัง มีความศักดิ์สิทธิ์มากมาย ขอพรอันใดสำเร็จสมหวังดังใจ เด่นทางด้านโชคลาภเมตตามหานิยม หลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อรวยเดิมชื่อ สำรวยสอนฤทธิ์ เกิดที่บ้านตะโก มีพี่น้องร่วม8 คน พอได้อายุ 16 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร จนอายุได้ 20 ปี และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดตะโก ท่านได้เรียนวิชาไสยเวท กับหลวงพ่อชื่นวัดภาชี ซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อกันวัดพระญาติ หลวงพ่อรวยท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีผู้คนให้ความเคารพนับถือทั่วประเทศ เป็นที่ได้รับกล่าวขานกันว่า พระเมตตามหานิยม หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง หลวงปู่หลิว ปันนโก มีชื่อเดิมว่าหลิวแซ่ตั้ง บิดาชื่อนายเต๋ง มารดานางน้อยแซ่ตั้ง ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2451 ที่หมู่บ้านหนองอ้อ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีพี่น้องทั้งหมด 9 คน หลวงปู่หลิวนั้นได้อุปสมบท ณ พัทธสีมา พระอุโบสถวัดโบสถ์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2478 อายุตอนบวช 27 ปี หลังจากบวชแล้ว ท่านได้ไปเรียนวิชากับพระอาจารย์ชื่อดังหลายท่าน เช่นหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ พอท่านคล้ายวัดสวนขัน หลวงปู่หลิวได้สมญานามว่า เทพเจ้าพญาเต่าเรือน อันมาจากวัตถุมงคลของท่านที่ท่านนั่งบนเต่า พุทธคุณพระเครื่องของหลวงปู่หลิวนั้น เด่นทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภค้าขาย พระของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนี มีชื่อเดิมว่า สดมีแก้วน้อย เกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2427 ที่ตำบลสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ในปี พ.ศ. 2499 ท่านได้อุปสมบทที่วัดสองพี่น้อง ได้รับฉายาว่าจันทสโร พระของขวัญรุ่นแรก พระของขวัญรุ่นแรกของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนั้น หลวงพ่อได้แจกจ่ายให้กับญาติโยมที่ร่วมทำบุญสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม ปัจจุบันพระรุ่นนี้เป็นพระหลักยอดนิยม เสนอราคากันหลักแสนเลยทีเดียว หลวงพ่อสดเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป พระเครื่องของท่านล้วนได้รับความนิยมอย่างมาก ด้วยเนื่องจากประสบการณ์ด้านพุทธคุณอันเป็นที่ประจักษ์ วัตถุมงคลของหลวงพ่อสดมีพุทธคุณเด่นด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ หลวงปู่ทิมอสริโก หรือพระครูภาวนาภิรัตน์ ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ เป็นยอดพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง มีพลังจิตอันแก่กล้าแห่งเมืองระยอง ท่านนั้นเป็นคนสันโดษถือสมถะไม่ยึดติดทรัพย์สิน ฉันอาหารมื้อเดียวและไม่ฉันเนื้อสัตว์ อาหารที่หลวงปู่ฉันเป็นพวกผักถั่ว พระของหลวงปู่ทิมนั้นได้รับความนิยมถูกรุ่น พุทธคุณเด่นดังทางเมตตามหานิยม ปัจจุบันมีราคาแพง เป็นที่ต้องการของนักนิยมพระเป็นอย่างมาก พระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี ท่านบวชตั้งแต่สามเณรและอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ที่วัดประดู่ชิมพี ตลอดเวลาหลวงปู่ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนทั้งวิปัสสนาธุระและคันธุระ หลวงปู่โต ท่านยังชอบออกธุดงค์เพื่อไปปฏิบัติธรรม ท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรมโดยได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือ หลวงพ่อนงวัดคลองมะดัน เพื่อศึกษาวิชาไสยเวทต่างๆ หลวงปู่โต ท่านได้สร้างพระเครื่องมากมายหลายรุ่น ทุกรุ่นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพระปิดตาของท่านได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เช่น พระปิดตาจัมโบ้1 พระปิดตาจัมโบ้2 พระปิดตาปลดหนี้ พระปิดตาเงินล้าน พระปิดตาณธนพุทธคุณ พระเครื่องของหลวงปู่นั้น เด่นทางด้านเมตตามหานิยม หน้าที่การเงินเจริญรุ่งเรือง โชคลาภค้าขาย พระของท่านเป็นที่นิยมเสาะแสวงหาของประชาชนทั่วไป พระขุนแผน การสร้างพระขุนแผนที่มีชื่อเสียง ก็คือพระขุนแผนที่ขุดพบ ที่วัดบ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรี พิมพ์ทรงลักษณะเด่นพระพิมพ์ห้าเหลี่ยม เป็นพระปางมารวิชัย ประทับนั่งในซุ้มเรือนแก้ว เป็นพระเนื้อดินเผา ซึ่งพระขุนแผนกรุบ้านกลาง ถือว่าเป็นต้นแบบของพระพิมพ์ขุนแผนในยุคต่อๆมา พระขุนแผนแต่เดิมทีไม่ได้ชื่อนี้ แต่ด้วยพุทธคุณเด่นด้านเมตตามหานิยม ผูกไมตรีกับใครๆก็รัก ทั้งยังมีพุทธคุณอื่นๆ เต็มเปี่ยมอย่างเช่น แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันชาตรี คงเหมือนกับขุนแผน พระเอกดังในวรรณคดีไทยเรื่อง ขุนช้างขุนแผน ทำให้เป็นที่มาของชื่อพระพิมพ์ พระขุนแผนเป็นพระเครื่องผูกสมัครรักใคร่ ต่อเพศตรงข้าม พระนางพญา พระนางพญาเป็นพระเนื้อดินเผา ขุดพบการแตกกู่ที่วัดนางพญา วัดนางพญา พื้นที่ติดต่อกับวัดราชบุรณะ เป็นวัดพี่น้อง ใช้อุโบสถร่วมกัน แต่ภายหลังมีการตัดถนน วัดทั้งสองจึงถูกแยกกันอยู่คนละฝั่ง ว่ากันว่าผู้ที่สร้างพระนางพญาขึ้นก็คือ พระวิสุทธิกษัตรี พระอัครมเหสีของสมเด็จพระมหาธรรมราชา กษัตริย์ในสมัยพุทธคุณดีทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ให้โชคให้ลาภ พระนางพญามีอยู่6พิมพ์ก็คือ พิมพ์เข่าโค้ง พิมพ์เข่าตรง พิมพ์อกนูนใหญ่ พิมพ์ทรงเทวดา พิมพ์สังคติ พิมพ์อกนูนเล็ก พระนางพญายังเป็นต้นแบบของพระพิมพ์สามเหลี่ยม องค์พระนั่งปางมารวิชัย พรเครื่องหลังๆได้นำพระพิมพ์นี้สร้างออกมาหลายสิบหลายร้อยพิมพ์ เช่น พระนางพญาถนอม พระนางพญาอาจารย์ถนอม พระนางพญาที่เป็นกุแท้วัดนางพญา เป็นพระที่หายากราคาแพง เราสามารถให้พระนางพญาอาจารย์ถนอมทดแทนได้ ราคาย่อมเยาพุทธคุณเหมือนกัน พระนางพญานั้นเคยมีค่านิยมว่าเป็นพระของผู้หญิงใช้ แต่จริงๆแล้วนั้น เป็นพระที่ผู้ชายและผู้หญิงนำมาแขวนได้ทั้งนั้น พระผู้สร้างแต่แรกไม่ได้แยกว่าเป็นพระของผู้หญิง แต่ค่านิยมนี้น่าจะมาจากพื้นที่พบพระคือวัดนางพญา คนจึงเรียกติดปากกันว่าเป็นพระนางพญา คนที่ได้ยินหลังๆจึงคิดเองว่านางพญาก็คือผู้หญิง ดังนั้นพระนางพญาจึงเป็นพระที่เหมาะกับผู้หญิง แต่จริงๆแล้วผู้ชายก็ห้อยนางพญากันได้นะครับพระซุ้มก่อ พระซุ้มก่อเป็นพระเนื้อดินเผา ตามตำนานกล่าวไว้ว่า ผู้สร้างก็คือฤาษีสามตน ได้สร้างถวาย แก่พระยาศรีธรรมาโศกราช ผู้ปกครองบ้านเมืองในอาณาจักรในสมัยสุโขทัย ปีพ.ศ. 1900 พระซุ้มก่อมีจุดเด่นสำคัญก็คือ ลักษณะของพุทธศิลป์มีลวดลายวิจิตรงดงาม เนื้อพระมีความละเอียดไม่มีกรวดทราย เป็นเนื้อดินผสมว่าน มะขามแล้วนำไปเผาตามวิธีโบราณ พระซุ้มก่อพบในกุทุ่งเศรษฐี กรุพระในตระกูลทุ่งเศรษฐี พบพระจำนวนมาก เช่น พระพิมพ์อื่นในตระกูลนี้ที่พบยังมี พระกำแพงเม็ดขนุน พระกำแพงพลูจีบ ด้านพุทธคุณ เด่นทางด้านเมตตามหานิยม ดีทางโภคทรัพย์ เสริมวาสนาบารมี เป็นใหญ่กว่าคนทั้งปวง บูชาพระซุ้มกอแล้ว ไม่จน มีฉายาว่า มีกูแล้วไม่จน เรามาถึงอันดับสุดท้ายแล้วนะครับ อันดับสุดท้ายให้เดาเลยครับว่าเป็นพระอะไร ใช่แล้วครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พระพิมพ์สมเด็จ เป็นพระเนื้อผงสีขาวนวล รูปทรงสี่เหลี่ยม เนื้อแกร่งนุ่มหนึก จัดสร้างโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี อดีตเจ้าอาวาสวัดระฆัง ถือได้ว่าเป็นสุดยอดปรารถนาของนักเล่นพระทุกคน เป็นหนึ่งในพระเบญจภาคี ที่วงการพระให้การยอมรับว่า เป็นจักรพรรดิของพระเครื่อง จำนวนในการสร้างเชื่อกันว่า ท่านน่าจะสร้างจำนวน 84,000 องค์ ตามจำนวนพระธรรมขันธ์ แต่เหลืออยู่ในปัจจุบันเท่าไรไม่มีใครทราบ กรรมวิธีการสร้างพระของท่านเป็นต้นตำรับให้พระเกจิยุคต่อๆมา ได้นำมาสร้างพระจนถึงทุกวันนี้ จริงๆแล้วพระสมเด็จวัดระฆัง มีพุทธคุณครบเครื่อง แต่ที่เด่นที่สุดจะเป็นทางด้านเมตตามหานิยม สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น มีลูกศิษย์และคนอื่นๆเลื่อมใสเป็นอย่างมาก มีผู้ได้รับประสบการณ์จากพระของท่านมากมาย พระสมเด็จพระระฆังเป็นหนึ่งในเบญจภาคี พระสมเด็จวัดระฆัง รุ่นที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต ท่านได้สร้าง ปัจจุบันราคาสูงมาก อีกทั้งของเก๊มีบานเบิก และในคลิปนี้ เราจะมาฟังสมเด็จวัดระฆังรุ่นหลังที่ได้รับความนิยมเช่นกัน พระสมเด็จวัดระฆังรุ่น 100 ปี และพระสมเด็จวัดระฆังรุ่น 108 ปี พระสมเด็จวัดระฆังรุ่น 122 ปี และพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นเสาห้า ปี 2536 พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นเสาห้า ปี 2539 พระสมเด็จวัดระฆังที่ผมยกตัวอย่างมานี้ เป็นรุ่นที่มีผสมมวลสารเก่าของสมเด็จพุทธจารย์โตอยู่ด้วย ได้รับความนิยมในตลาดพระเครื่องเช่นกัน นอกจากรุ่นที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอีกหลายรุ่นที่ทางวัดสร้างออกมา ทุกองค์สามารถอาราธนาขึ้นคอได้อย่างสนิทใจ พุทธคุณดีเหมือนของสมเด็จพระพุทธจารย์โต เนื่องจากว่า ทุกองค์ได้รับการปลุกเสกด้วยคาถาชินบัญชร ซึ่งเป็นพระคาถาที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านได้เรียบเรียงไว้ คาถาชินบัญชร ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไป ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ